โอ้ยตัวใหญ่มากกระดึบกระดึบกระดึบเลย ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลย
กระตามไปดู กระตามไปดู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ตลาดลานโพนะคะ เป็นตลาดขายอาหารสดทะเลนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน วันนี้คือแบบคนเยอะมากๆเลย คือแบบคนแน่นมาก
ร้อนด้วยแล้วแบบคนเยอะมาก
ใช่แบบอากาศร้อนลงเหงื่อแตก
รถติดเลยวันเนี้ย
ดูเราจะมีรูเข้าไปไหมดูดิ
<laughs>
แน่นมากคนอ่ะ วันนี้วันหยุดด้วยไง หยุดยาวด้วย ทุกคนเราเจอแล้วนะคะหมึกที่เราตามหาตัวละ150เหรอคะ
150เป็นตัวนี้นะอันนี้200ครับ
ค่ะได้ค่ะ เอาตัวใหญ่เลยค่ะ
ตัวใหญ่200นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
เอากี่ตัวครับ
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวหนึ่งนะ
อันนี้คือรับย่างไหมคะ
อันนี้ทำซาซิมิจ้า
ไม่จะย่างเดี๋ยวเอาใส่ถุงก็ได้เดี๋ยวไปย่าง
โอเค
ไปย่างเหรอครับ
ค่ะ โอ้ยตัวใหญ่มากกระดึบกระดึบกระดึบเลย รีบหนีไปแล้วรีบหนีไปแล้ว โอ้ การย่าง ควัน
อ่ะ
มันยังไม่ตาย
กี่มือ <laughs> กี่มือ ยิ้มให้ตายอีก ฮะ ต้องใช้เวลาครับ ต้องใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครับ
คนเยอะนะวันนี้วันหยุด
ต้องรอคิวนะรอไหวไหมชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเหรอคะ
ใช่
1 ชั่วโมง ได้ค่ะต้องจองคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเอามานี่เลยวันนี้เลย อืม เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาเบอร์ให้เป็น ลักมือเป็น แป๊บหนึ่งนะ ไอ้กุ้งไปแล้วใช่ปะ
ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลย อือหือ
กัปตันพี่ดู กัปตันพี่ดู กัปตันพี่ดู
นี่ค่ะทุกคน รอคิวย่างประมาณ1 ชั่วโมงนะแบบ นานมาก อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มนี่ซื้อแยกนะคะ
ดูนะคะทุกคนดูน้ำจิ้ม
แซ่บมากไป
อืม
คุณนะ
อืม
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บ
พริกแบบเยอะมากอ่ะ
ใช่
แต่แซ่บมาก
แต่ย่างมันก็ไม่เหนียวเท่ากินแบบ ซาชิมินะคะ
อืม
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 อืม อร่อย